Welcome back to AS Thia Auto. If you're looking for something that blend maxi scooter comfort with hybrid efficiency, you in the right place. Today we're diving into the Yamaha XMAX SPHEV 2026, the latest iteration of Yamaha's hybrid maxi scooter. Stay tuned until the end because we've got a surprise for serious scooter lover. ดีไซน์ภายนอกของ XMAX SPHEV 2026 ยังคงเอกลักษณ์ของรุ่น XMAX ที่มีสัดส่วนใหญ่กว่าสกูตเตอร์ทั่วไปพร้อมรายละเอียดพรีเมียมเฉพาะรุ่น SP ตัวรถมีแฟริงที่ถูกปรับให้ลู่ลมมากขึ้น เส้นสายคมชัดขึ้น และสีพิเศษเฉพาะรุ่น SPHEV เช่นสีเมทัลลิกเข้มผสมโทนโครเมียมหรือ accent เขียวฟ้า HEV ที่เน้นให้เห็นว่าเป็นเวอร์ชันไฮบริด ไฟหน้าเล็กแบบคู่พร้อม DRL ที่โดดเด่นทำให้การมองเห็นในเวลากลางคืนดีขึ้นมาก ล้อแม็กขนาดใหญ่ เช่น 15 นิ้วหน้า 14 นิ้วหลังหรือแล้วแต่ตลาด ช่วยให้การควบคุมมั่นใจเมื่อขี่ด้วยความเร็วหรือต้องหลบหลีกกระทันหัน ตัวบอดี้มีความกว้างและความสูงที่ให้ความรู้สึก รถใหญ่ ภายในซอยหรือถนนเมืองทำให้ผู้ขับนั่งได้อย่างมีทัศนวิสัยที่ MAX SPHEV 2026 ถูกออกแบบให้รองรับทั้งการขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เริ่มจากหน้าจอแผงคอนโซลดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่แสดงผลข้อมูลทั้งการชาร์จแบตเตอรี่ ในโหมด HEV โหมดขับขี่ ระดับแบต และค่าต่างๆ อย่างครบถ้วนรุ่น SP มาพร้อมพาร์ทพรีเมียม เช่นเบาะหนังผสมพรีเมียม แฮนด์ปรับระดับ และที่พักเท้าผู้ซ้อนดีไซน์ใหม่ ช่องเก็บของใต้เบาะมีขนาดใหญ่พอสำหรับหมวกเต็มใบ บวกอุปกรณ์ขี่ไกลได้ส่วนช่องเก็บของที่คอนโซลหน้ามีพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จอุปกรณ์และมีแอปพลิเคชันที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนช่วยดู นี่คือหัวใจของรุ่นนี้ XMAX SPHEV ใช้ระบบ Series Parallel Hybrid HEV Hybrid Electric Vehicle ซึ่งหมายความว่าเครื่องยนต์สันดาปจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า โดยสามารถขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า ด้วยเครื่องยนต์ หรือทั้งสองร่วมกันทำให้ได้ทั้งความประหยัดและแรงบิดทันทีในช่วงออกตัว เครื่องยนต์เบื้องต้นเป็นบล็อกสูบเดียวขนาดราว 300 ซีซี ในโซนยุโรป แต่ในชื่อ SPHEV รุ่นปี 2026 อาจใช้พิกัดและอัตราส่วนที่เหมาะสมกับตลาดเอเชียโดยเฉพาะ ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าให้แรงบิดสูงในรอบต่ำ ทำให้การออกตัวไว และเมื่อรวมกับระบบส่งกำลัง CVT ปรับแต่งสำหรับ HEV จะให้การขี่ที่ลื่นและตอบสนองทันที อัตราเร่งในเมืองจะดูดีมากโดยเฉพาะเมื่อใช้โหมดไฟฟ้าหรือใช้มอเตอร์ช่วยเสริมในโหมด สปอร์ต ซึ่งผู้ขับจะรู้สึกถึงแรงที่ต่อเนื่องไม่สะดุด และโหมด Eco ที่ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงอย่างชัดเจน ด้วยแบตเตอรี่และมอเตอร์ที่ช่วยลดภาระของเครื่องยนต์สันดาป รวมถึงระบบกันสะเทือนและเบรกก็ได้รับการติดตั้งแบบสปอร์ต เช่นดิสเบรกขนาดใหญ่พร้อม ABS โช้คหน้าหัวกลับ Upside Down และโช้คหลังปรับได้เพื่อรองรับ XMAX SPHEV ถูกติดตั้งระบบความปลอดภัยระดับสูง เช่น ABS Anti-Lock Braking System TCS Traction Control System ในบางตลาด และโหมดขับขี่หลายรูปแบบ Eco Standard Sport ซึ่งโหมดสปอร์ตจะปลดล็อกแรงม้า แรงบิดจากมอเตอร์ไฟฟ้าให้เต็มที่ โครงสร้างรถมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำซึ่งช่วยให้เลี้ยวในซอยหรือทางแคบได้ง่าย แม้ตัวรถจะมีขนาดใหญ่และยางขนาดราวใหญ่ช่วยในการควบคุมและเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพพื้น ระบบไฟฟ้า มอเตอร์ยังช่วยในความลื่นไหลเช่นการออกตัว การเปลี่ยนเลนกระทันหัน การขึ้นทางชันในโหมดไฮบริดทำให้ผู้ขับรู้สึกมั่นใจและลดความเมื่อยล้าในการขี่ช่วงไกลได้มากขึ้น 2026 เหมาะกับใคร ผมบอกเลยว่าเหมาะมากกับผู้ขับที่อยากได้รถสกูตเตอร์ขนาดใหญ่ Maxi Scooter ที่ใช้งานได้ทั้งในเมืองและออกต่างจังหวัด ต้องการทั้งแรง เทคโนโลยี และความประหยัดในหนึ่งเดียวรุ่นนี้คือการ ยกระดับสกูตเตอร์ให้ใกล้เคียงกับมอเตอร์ไซค์คลาสกลางใหญ่โดยที่ไม่เสียความคล่องตัว อย่างไรก็ตามราคาค่าตัวอาจสูงกว่าสกูตเตอร์ทั่วไปในพิกัดเดียวกัน และอาจมีค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่มากขึ้น แบตเตอรี่ HEV มอเตอร์ แต่ถ้าคุณมั่นใจว่าใช้งานจริง และต้องการประสบการณ์ที่เหนือกว่าสกูตเตอร์ธรรมดา รุ่นนี้คุ้มค่าอย่างมาก ขีดขีดขีดเซอร์ไพรส์ที่ผมบอกไว้คือ รุ่นพิเศษ SPHEV Launch Edition จะมาพร้อมแพ็กเกจพิเศษสำหรับ Early Adopter ได้แก่ สีพิเศษเฉพาะรุ่น Launch Edition เช่นสีดำด้านบวก Accent เขียวฟ้า HEV แร็กท้ายบวกกล่องเก็บของพรีเมียมจากโรงงาน แอปมือถือเชื่อมต่อรถเต็มรูปแบบ พร้อมฟีเจอร์ VRM Vehicle Remote Monitoring โปรแกรมบำรุงรักษา Preset Service Package จาก Yamaha สำหรับปีแรก ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากได้ก่อนใคร นี่คือโอกาสดีที่จะได้รุ่นที่มีแล้วคุณล่ะครับ มีความเห็นอย่างไรกับ Yamaha XMAX SPHEV 2026 ถ้าคุณย้ายจากสกูตเตอร์ทั่วไป หรือแม้แต่คิดจะเลิกใช้รถยนต์ในเมือง รุ่นนี้จะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคุณไหม บอกในคอมเมนต์ได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจอย่าลืมกดติดตามช่อง AS Thia Auto และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆเทคโนโลยียานยนต์และสกูตเตอร์รุ่นพิ